โอเคสวัสดีครับผม DJSEVEN Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาเพื่อน ไปให้ อาหารนกกัน อาหารนกพิราบ ด้วยนี่เลยครับมาม่า มาม่านะครับอาหารนกพิราบ ไปดูกัน ว่ามันจะเยอะว่าน้อยแค่ไหนนะครับ ให้อาหารนกให้อาหารนก นกพิราบ เอ๊ะ นกพิราบกินมาม่าด้วยเหรอ กินมาม่าด้วยนะครับกินมาม่า อันนี้มันมีเศษข้าว ระวังรถระวังรถ ฝั่งนี้มันเป็นข้าวนะเศษข้าวเศษข้าว <laughs> โอ้ ลาก เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ ไอ้พวกนี้มันไม่กลัวไง วันนี้มันไม่กลัวกินเลยกินกินกิน เดี๋ยวก็มาเติมมาเติมครับเติมเติมเติม เติมเติมเติม เติม เติมเติม เติมมาทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัว
ไม่กินเลยลมมันมาแล้ว มันไปหมดแล้ว
ตอนแรกเราให้ตรงนู้นเหรอ
อ่ะตอนแรกมันอยู่นี่แล้วมันก็บินไปตรงนู้นแล้วมันก็โยนไง
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดเหลือเยอะเลย มันโดนขาด้วย นกพิราบจับยาก
จับยาก
ยายลองจับดูเลย จับหนูเร็ว
นกพิราบนี่มันฉลาดนะเมื่อก่อนนี่เวลาเราส่งจดหมายก็ส่งไอ้นี่แหละรู้ไหม ศึกษานกพิราบเมื่อก่อนสมัยก่อนสมัยโบราณเขาใช้นกพิราบนี่แหละใช้นกนี่แหละไปแล้วไปแล้ว อยู่บนนู้นแล้ว